สวัสดีครับอ้วนแพท141นะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราทำ webinar นะคะ แนะนำคู่มือ
Digital Craft Toolkit คู่มือการทำ
ค่ะ ธุรกิจหัตถกรรมค่ะ
ธุรกิจหัตถกรรมครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บทที่ 2 การวางแผนในรายละเอียดนะคะ จะเป็นตอนที่ 7 แล้วค่ะ ชื่อว่าแรงบันดาลใจในการทำงานค่ะ ขอขึ้นสไลด์เลยนะคะ จะอยู่ที่ไอคอนสีแดงนะคะ
ที่หน้าบันทึกความก้าวหน้านะครับ พอเรากดเริ่มต้นหมวดขอไข่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องของแรงบันดาลใจใช่ค่ะ
Creative inspiration ฮะ ก็จะมีหน้าตัวอย่างของคุณปิ่นนะฮะก็เข้าไปดูได้นะฮะแต่เราขอเริ่มกันเลย
ใช่ค่ะ แน่นอนว่าความคิดสร้างสรรค์นะคะ และก็แรงบันดาลใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนให้เราทำธุรกิจค่ะ
ครับ
ทำยังไงให้เรายังมีแรงบันดาลใจและก็ความคิดสร้างสรรค์ต่อไปเรื่อยๆในการทำนะคะ เรามาดูซิว่าช่างฝีมือ แต่ละคนนะคะ จากตัวอย่างเนี่ยเขามีแรงบันดาลใจในการทำงานยังไงบ้าง
อย่างคุณทอมพีเจียนเนี่ยครับที่ตั้งของเราซึ่งอยู่ ชายฝั่งตะวันออกของสกอตแลนด์เป็นแรงบันดาลใจของงานของเราพัฒนาจากรูปทรงเลขาคณิตและภูมิประเทศของพื้นที่
ค่ะ หรือว่า Aura Textile นะคะ งานของฉันได้รับแรงบันดาลใจมาจากทะเล ฉันใช้สีและลวดลายต่างๆ สร้างงานสิ่งทอที่มีความลื่นไหลเป็นธรรมชาติ
น่าสนใจทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วเราล่ะจะมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรบ้าง การหา
คงจะต้องหาเวลากันนะ
ใช่ค่ะ แต่ก่อนที่จะ มาดูว่าเราจะใช้แรงบันดาลใจหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอะไรนะคะ เรากลับมาดูว่าเราใช้เวลาในการทำงานยังไงบ้างค่ะ มาถึงแบบฝึกหัดของบทนี้แล้วนะคะ
ครับผม
เราจะให้กรอกนะคะว่าแต่ละวันหรือว่าแต่ละสัปดาห์ อันนี้จะเป็นต่อสัปดาห์ค่ะ
หน่วยจะเป็นสัปดาห์นะฮะ
ค่ะ เพื่อที่จะไปคิดต่อเดือนต่อไปนะคะ แต่เราสามารถมาวิเคราะห์ดูค่ะว่าเราใช้เวลาทำสิ่งเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน ในช่องนะคะจะมีหัวข้อการทำสินค้า ศึกษาหาข้อมูล
ทดลองสร้างงานใหม่ๆพัฒนาทักษะ
การขายนะคะ รวมถึงการจัดการ
การจัดการทั่วไปการจัดการการเงินนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างที่เรากรอกไว้แล้วนะคะ
มาดูกันครับ
ค่ะ ค่ะยกตัวอย่างของ141ที่เราทำไว้นะคะ ค่ะเราใช้เวลาทำสินค้าต่อสัปดาห์ใช่ค่ะก็ยกตัวอย่างว่าวันหนึ่งมี8ชั่วโมง
อันนี้หน่วยจะเป็นชั่วโมงใช่ไหมครับ เราทำสินค้าเราให้บริการเนี่ย12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ
ใช่ค่ะเพราะรวมๆกันเนี่ยต่อสัปดาห์เราจะมี40ชั่วโมงค่ะหรือบางคนจะมี48ชั่วโมงถ้าทำ6วันนะคะค่ะเมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เขาจะขึ้นชาร์ต
ให้เห็นเลยนะคะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนน้อยเนี่ยเราใช้ไปกับเรื่องไหนบ้างนะคะแล้วก็รวมถึงให้เห็นภาพต่อสัปดาห์นะคะหรือต่อเดือนค่ะจำนวนชั่วโมงไม่น้อยเลยนะคะในการทำงานแต่ละหมวดของเรา เราจะทำยังไงบ้างเราจะต้องแบ่งเวลาทำงานในแต่ละปีในการทดลองแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานค่ะ แบบฝึกหัดต่อไปนี้จะทำให้เราเนี่ยลอง กรอกค่ะว่า เราใช้เวลาในแต่ละเดือนนะคะของปีเนี่ยทำงานอะไรบ้าง
ทำอะไรกันบ้างครับ
ค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะเราก็จะบอกว่าเรา
เรา มองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ
ค่ะในช่วงเดือนไหน
ใน ครับ ซึ่งในกรณีของเราเนี่ยเราก็จะใช้ตอนที่ลูก ปิดเทอมแล้วเราจะเดินทาง1
ปิดเทอมค่ะแล้วก็
เดือน เดินทางครับน่าจะเป็นช่วงพฤษภาครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นช่วงพฤษภาก็ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะจากนั้นเราก็จะมี กิจกรรมนี้นะคะเข้ามาในตารางเดิมที่เราใส่เอาไว้ ค่ะ ถ้านึกถึงกิจกรรมอื่นๆออกก็สามารถเพิ่มได้นะคะ
แล้วเราก็จะมา จากแรงบันดาลใจสู่การปฏิบัตินะครับ
ค่ะมันมีกิจกรรมมากมายนะคะที่เราสามารถทำได้เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันค่ะถ้าเรามีเพื่อนคนไหนที่เราคิดว่างานเขาน่าจะเข้ากับเราเราอาจจะไปทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ
ร่วมกัน หรือว่าไปร่วมโครงการกับหน่วยงานต่างๆอย่างเช่น British Council หรือว่า หน่วยงานที่สนับสนุนได้ครับ
ใช่ค่ะเรียนรู้อะไรใหม่ๆค่ะเอาตัวเองออกไปเรียนหรือว่าเพิ่มทักษะค่ะ
และอันที่เราชอบมากๆก็คือการเดินทางการเดินทางเพื่อที่จะไปเห็นโลกกว้างไปหาข้อมูลอะไรใหม่ๆนะ
ค่ะดูว่าโลกไปถึงไหนแล้วอันนี้เชื่อว่าทุกคนคงทำอยู่แล้วนะคะเพราะปัจจุบันเนี่ยเราก็ออนไลน์กันตลอดเวลาค่ะ
ครับผม แล้วก็ก่อนจะจบกิจกรรมนะฮะ
เราก็จะมาดูคำถามเพิ่มเติมเพื่อช่วยให้ความคิดสร้างสรรค์ลื่นไหล คะ คุณรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจและมีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดตอนไหน
ครับผมเราแล้วก็ถ้าเราพบว่าเรามีสิ่งที่จะต้องเพิ่มเราก็กด
อย่าลืมโน้ต
เพิ่มสิ่งอย่าลืมโน้ตของเรานะครับ
ได้ค่ะค่ะ
โอเค เรา
ตอนนี้
ก็จบ
จบค่ะ ตอนที่ 7 นะคะ แรงบันดาลใจในการทำผลงานค่ะ ส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องแนวเพื่อการพัฒนาธุรกิจมาติดตามกันนะคะ
พบกันตอนหน้าครับ